โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้า quest หนึ่งแล้วหลังจากที่เสร็จเนื้อเรื่องหลักนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ผม ลืมอัดอีกแล้ว แต่ก็มันเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เอาเป็นว่า ถือว่าข้ามได้แล้วกันนะ แล้วผมก็เลยได้รับ quest นี้มานะครับ ชื่อว่าโบแดไมนะครับ คือน่าจะไปตั้งระเบิดครับติดตั้งระเบิด อะไรเนี่ย จะลงด้านหลังเพื่อ เอา ตอนนี้ผมก็นะ หลังจากที่เสียในเรื่องหลักปืนผมก็หายด้วย แต่ไม่เป็นไรเราสามารถเรียกใหม่ได้โดยการ เข้าไปในร้านค้านะครับ แล้วก็เอามาใหม่ นั่นเองก็จะมีปืนใช้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะยิงปืนไม่ได้เลยเพราะไม่มีเก็บเสียงละ ผมยิงปืนไม่ได้เลยตอนนี้ แต่ ก็ลากศพมา เอาไปข้างใน ไม่เข้าด้วย ดี เหมือนผมจะเห็นตรงนู้นด้วยนะ ผมเห็นมันยิงมาคุมปืนอยู่เมื่อกี้ ตรงนี้มี2ตัว เอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลยก็แปะระเบิดแปะ ด้านในไม่มี ปลอดภัย โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ว่าทิ้งในนี้แหละ ทิ้งไปแต่มันก็เห็นเหมือนเดิมครับคือแม่ง อาบมนุษย์น่ะไม่ใช่คนละ เห็นทุกอย่าง ตอนนี้มี RPG ครับเก็บมาเลยเผื่อได้ใช้แต่เผื่อจะมีฮอมาแล้วก็ตัวนี้ครับก็ตัวนี้เลยตัวนี้เลย ตัวนี้เลย แม่มองหน้าต่างด้วยถ้ากูไปยืนตรงนั้นเมื่อกี้กูเรียบร้อยแล้ว เริ่มใหม่ เฮ้ย ตกใจ เอา อย่าบอกว่ามีคนเห็น ไม่มีหรอกคนก็น่าจะรู้ว่าผมเล่นเกมแบบ stealth นี่คือแบบขั้นแบบ expert ไปแล้วมันเหนือไปอีกอ่ะ เนี่ยซ่อนแค่นี้ก็รู้แล้วโคตรเนียนแค่ไหนนะคิดดู ด้านล่างจะมีคนอ่ะ มีจริงด้วย มีหรอเอ้ย สนุกจริงๆนะครับตอนนี้ผมก็กดอัดอยู่นะเตือนตัวเอง แม่งลืมชิบหาย ก็คืออัดประมาณน่าจะ2 ชั่วโมงแล้วครับเนื้อเรื่องหลักเมื่อกี้ ก็ตายบ่อยอยู่นะ เอาเป็นว่า ช่างมันละกันแล้วกูจะพูดทำไม ดีนะไม่เจ็บ นึกว่าจะสมออยอีกแล้ว ตรงนี้มีอาวุธ กระสุนขอโทษได้ไหม ครับตรงนี้ไอตัวนี้ เอามาเช็คดาวด้านในจะดีไหม เฮ้ยมันเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เจ๊ ไม่เห็นไม่เห็นครับไม่เห็น ครับเหลือจุดเดียว อ้าวตายแล้วมันเห็น เห็นเหรอ โอ้ย เบื่อเครียด จะเล่น stealth ก็ stealth ไม่ได้ อะไร เอ้ยเอ้ย โดดลงหัวก็ไม่ได้ ศูนย์ โป้งมีจุดหนึ่งครับจุดหนึ่งจุดหนึ่งไปไงดี โอ้โอ้เอ้ยใจเย็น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 เย็น ใจเย็น วางแล้วหนีเลยได้ไหม โอ้ ก็คือต้องปกป้องอีก4 นาทีบ้าเปล่าไอ้ชาย บ้าเปล่าไอ้ชายเกิดมาจากอะไรเนี่ยถามจริง กรรไกรตะไบ หรืออะไร เดินไปไหนของมันวะนะ เดินไปไหนเหรอ ใครเห็นอีก รู้เยอะนะเราอะรู้เยอะ ไม่ชอบเลยนะ โต ไปอีกลูกหนึ่งครับ โดนไหมรุดอ่ะโดน ครับรอบนี้แบบระเบิดเราแรงอยู่นะไม่เกี่ยวกันหรอก อยู่ดีมันก็แรงของมันตรงนี้จะมีคนแอบไปตัดระเบิดแล้วครับ เราต้องทำการไปขัดขวาง ให้ระเบิดเราระเบิดนั่นเองครับ ยิงเป็นร้อยกว่าจะโดนโอ้ย ครับก็ระเบิดเราก็ปลอดภัยดีมันจะมีฮอมาครับ ไม่ได้ออกไปชู่ ถามว่าทำไมไม่ใช้ RPG ดูครับดู ทำไมถึงไม่ใช้ ดูครับไปเป็นก้อนเลยครับดูแม่งไปเป็นก้อนเลยครับคงจะยิงโดนอยู่หรอครับ อะไรเนี่ย โอ้ตาบอดเหรอพี่เมื่อกี้อยู่ด้านบนก็เห็นผมอยู่ปัง ไม่ตาย กดแบนเดดไม่ได้อะไรอ๋อไม่มี ชิปหายโป้งโดนครับโดนมีคนเนียนครับ มันระเบิดไป โดนอ้าวเฮ้ยได้ perk ครับได้ perk อัพก่อน ตัวที่ผมจะอัพนะครับคือ ผมจะอัพเป็นไอ้นี่นะมี7 perk พอดีเลย นะครับก็คือทำให้ เราเดินนะครับหรือวิ่ง หรือกระโดดตกจากที่สูงหรือ อะไรก็ตามแต่นะครับมันจะลดเสียงลง ทำให้เวลาเราจะวิ่งไป take down อะไรอย่างงี้จะเห็นเรายากขึ้น โอ้แล้วดูเป้าปืนบ้าเป้ายิงยังไง โอ้ ปืนกลแต่ติดกล้องแบบสไน เอ้ยปวดหัว เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะปลาจะระเบิดนะอ่ะ โอ้ เอาไปหน่อยเพื่อนเอาคืนไปหน่อยไหม เอาคืนไปหน่อยไหม ยิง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 ขู่ยิงขู่ อย่าไปถอนระเบิดโอ้ ละเหนื่อยกับมึง นัดเดียวพอ
Wow.
ฮอมาแล้วเหรอน่ารำคาญจังนะเราอ่ะ มันต้องรู้จักอยู่เฉยๆบ้างดิ ให้โดดข้ามเสาด้วยเป็นไง ต้องอ้อมต้องอ้อม ปุ้งเข้าหัวครับ หัวแตกเลยครับ เก็บปืนอันใหม่ดีกว่าครับ นี่สโคปมันเกินไป นี่ก็ปีนยังเลยนะ ก็โดนมายิงตลอดนี่แหละ นะครับขอให้โดน ไม่โดน ก็ออกไปใหม่ ระเบิดเป็นไข่แล้วครับ ดูครับ รูดไป รูดแล้วก็หนีเลยนะรอดออกไปด้วย แม่งไม่ checkpoint ให้ด้วย เกินไป โอ้ยรูดไอสัตว์ อ้าว20 วิครับ20 วินิดเดียว8 วิครับ8 วิ ทันแล้วทันแล้วเนี่ย อะไรไปกู้อะไรจะหมดเวลาก็ปล่อยให้หมดไปดิไปแล้วครับไปแล้วไม่อยู่แล้วตอนนี้ โอ้ย อย่า ขอละขอละขอละ ฟื้นมาฟื้นฟื้นฟื้น ฟื้นแล้วมีประโยชน์ด้วย อยู่ซี่ผมหายไปเนี่ย ตายแล้วตายแล้วเอาแล้วยังไงได้ไหมยังได้ไหมอยู่ด้านบนครับ อ้าว ยิงโดนแล้วครับไปเลยดีกว่า ไม่อยู่แล้วจ้า ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมผ่านแล้วครับ เย้ อย่ายิงไอ้เหี้ย ให้กูผ่านเถอะ ผมอยากจะบอกว่าผมเล่นมาประมาณ 20 ขึ้นนะครับ20 ขึ้นจริงๆจริงๆ20 ขึ้นจริงๆ นะครับต่อไปผมก็ จะทำเป็น quest หลักนะครับอย่างที่ได้บอกไว้นะครับ quest หลักเป็นนี่เลยนะครับ เป็น quest หลักเหมือนกันครับน่าจะยากเหมือนกันนะดูภาพก็รู้แล้ว นะครับไปเลย 2,000 ครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับอ้าว ระเบิดต้อนรับเราไปหนึ่งทีนะครับ อุ้ย อุ้ย ต้องช่วย โอเคน่าจะหมดแล้วครับ รูทครับ อ้าว cutscene
Holy shit. Rook?
I need more ammo!
You really saved our bacon. They've been throwing themselves at these walls for days. Just won't let up. They already kicked open a hornet's nest. Trucks on the road! Damn it! Medic! Rook, I need you up on that wall.
เก็บกระสุน ก็ยิงตัวกลับปึ๊บ ตืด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  โดนแล้วครับตอนนี้ ไม่เหมือนระเบิดหมด แต่ก็มีอยู่ ปลาไปไหนนะ ครับตายไปแล้วหนึ่งเหลือตัวเดียว เห็นนะ แม่อยู่ข้างล่างซะด้วย เอ้ย โกง ไม่ให้กูเข้าอีก จะเข้าไงอ่ะ อ้าวออกแล้วเข้าไม่ได้ด้วยเอาเจริญเฮ้ยขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นได้หรือเปล่าเอ้ยขึ้นได้วะ เย้ๆทางทิศตะวันตก นี่เหรอที่นี่เหรอใช่เหรอ ยิงครับยิงโอ้ยอะไรเนี่ย มันก็บังกูเนาะสมน้ำหน้าอยู่นั่นแหละไม่ชุบด้วย ใครยิงวะ เอ้า มึงยิงกูทำไมเนี่ยเอ้า ปัง โอ้ยเลิกเล่นระเบิดเถอะ ขอร้อง ขึ้นมาอย่าอู้อย่าอู้ ในสนามรบห้ามอู้ครับ ขึ้นมาครับ เป็นนายอำเภอได้ไงเนี่ยมาอู้เนี่ย โอ้ย อันตรายอันตราย อันตรายอันตรายโอ้ยบังไอสัตว์ยิงแม่ง เป็นถึงนายอำเภอ ใครยิงกูนักหนาวะเนี่ย อ๋อให้ทำลายรถ3คันนี้ จะรู้ไหมล่ะ ระเบิดคู่กันไปเลย
Gotta stop that fucking music!
ครับอีกคันนึงอีกคันนึงอีกคันนึงสุดท้ายแล้ว
Them angels respond to it!
งกรุด ก่อน
Destroy those trucks!
ครับคราฟเลย ครับแล้วก็ใช้ ทันที เวลกูด
Come on, kill and get the angels! Clean up them fuckers!
คนนี้เป็นใครเนี่ย อ้าวปาไปทำไมวะ ผมเกลียด NPC เกมนี้มากครับเวลาเรายืนในมุมอ่ะมันจะชอบมายืนตันเราเว้ยไม่รู้เป็นโรคอะไร มันหมัดมันแรงกว่าปืน
I'll kill you myself!
ขอโทษขอโทษโอเอโอเอเรียบร้อยแล้วครับ คุกของโฮปคันทรี
Has to get on it. Now you're with me. Now start collecting scrap. You have to pull the doors off some of the cells. Do it! Now hop to! We ain't got much time. There problems?
No. A couple of the Peggy scaled the wall, but we got him. Door.
That doesn't look too bad. You'll be all right. Just keep pressure on it.
นี่มันประตูที่เราอยากเข้านี่หว่า แต่มันก็ไม่ให้เราเข้า
I was gonna retire last year. I was worried I'd get bored.
Are you gonna introduce us, or we're just gonna stand around here all awkward and shit?
โอ้ได้เข้าแล้วครับตอนนี้ ได้เข้ามาข้างใน
Language.
แล้ว
Oh, fuck off, Virgil. Not today.
I have told you a vulgar mind is a sign of...
แล้วยังไง
You're not wearing your button.
No, I'm not wearing it.
I'll need a casualty report.
We're cougars.
We're really not.
Look, I'm wearing my button. The sheriff is wearing his button. This person... I'm sorry, who is this?
This is one of my deputies.
I thought you said your deputies were taken.
Well, this one wasn't. Been giving Eden's Gate a hell of a time from what I hear.
That's so. Well, I hope you plan on pitching in. No room for freeloaders.
Oh, Tracy's all right when she gets to know you. She's right about the work, though. There's plenty to be done around here. Just ask around. Good to have you back, Rook.
อ้าวได้ตาประทับว่ะ
Okay, then.
Howdy, bud.
เฮ้ยนั่นมัน
Beautiful day.
ขอ
Deputy, none of my business, but you might want to ask Virgil or the others for an update. They know the places we need to try.
หูแตกเลย
You searching.
ครับผมจะเอาปืนผมคืนนะครับสิ่งต่อไปที่ควรซื้อนะครับคือพวกนี้นะครับควรซื้อไว้มันใช้ได้ถาวรนะครับถ้าเราใช้หมดแล้วก็เอามาเอาใหม่ได้หรืออย่างหนึ่งที่ไม่มีครับคือ sniper ครับ sniper นี้ผมไม่รู้ว่าผมเอามาตอนไหนนะน่าจะ login อะไรสักอย่างมี quest ให้รับ
I'm a rat and
ขอโทษไม่เห็น
always chasing the same wedge of rancid cheese.
เอ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย ใจเย็น
Time to get to work, Rook.
Father was the first person.
Things are messy.
คุณกำลังถูกอวยพร <laughs> very good ผมว่าต่อไปเดี๋ยวก็ cutscene ละแน่ๆครับเอาเป็นว่า ผมจะรับ quest ไปก่อนเลยแล้วกัน
Thought the old prison would become a holdout for the resistance.
เฮ้ย
Your sheriff seems to know what he's doing, though. Tracy, I've seen around.
มีของดี
Mostly keeps to herself. And Virgil,
ไม่ระเบิด what
he's Virgil.
Something ain't right.
ไปละ โอ้กระจุยแล้วครับขอโทษ <gasps> เป็นเซฟที่ทรงพลังมากครับ